สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถราคาเบาๆผ่อนสบายๆอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Mazda 2 นะคะ Elegance 1.5 Spirit นะคะ รถปี 2012 นะคะ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 245,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆตอบโจทย์เลยนะคะ คันนี้ตกผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ บริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมหน้านี้เลยนะคะ สีขาวสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อต4รูนะ โลโก้ของ Mazda ยังมีติดอยู่นะคะ แม็กเดิมแท้นะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ก็สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มีเพียงคราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้นเองนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ให้ชมรอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ Mazda นะคะ ยังมีติดตั้งอยู่ครบทุกบานเลยนะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้รถไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคันนี้นะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ รับประกันนะคะ รถของเรานะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รถของเราโครงสร้างเดิมสภาพเดิมทั้งคันแน่นอนเลย คันนี้นะคะ ตอบโจทย์เลยราคาเบาๆผ่อนสบายๆได้รถสวยๆงามๆคันนี้ไปขับเลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ Mazda นะคันนี้ Mazda 2 นะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะ ป้ายทะเบียนคอระฆังยอยักษ์8692 นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ สวยๆ งามๆ แบบนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 นะคะ 0982609587 เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลย สภาพสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์เลยนะคันนี้ผ่อนประมาณ 4,000 ปลายๆ เท่านั้นเองนะคะ รีบทักเข้ามาจับมาจองกันได้เลยนะคะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆงามๆเลยนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นกระจกมองข้างนะคะ แบบปรับพับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาๆดำๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพของพวงมาลัยก็สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,514 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ได้เป็นเครื่องเล่นเสียงวิทยุ FM CD ได้นะคะแอร์นะเป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงสวยๆงามๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดของเบาะเลยนะคะ เบาะเต่งๆตึงๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆงามๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆกันเลยนะ นั่งกันสบายๆเลยนะคะ ด้านหลังนะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ให้2ฝั่งด้วยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กดปุ่มเปิดตรงนี้เลยตึกเลยนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลยนะ กว้างๆลึกๆเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ มาดูกันโครงสร้างของเขานะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ มีไฟตรงเก๋งด้านหลังให้ด้วยนะรอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเดิมแท้จากโรงงาน รอยเชื่อมเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันนะรถของเราโครงสร้างเดิมสภาพเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ ด้านล่างก็มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบเลยนะคะ อุปกรณ์ครบเลยนะ เดี๋ยวเราทำการล้างทำความสะอาดทำสปาให้ภายนอกภายในนะคะ รับรองว่าคันนี้นะสภาพสวยๆไม่แพ้รถป้ายแดงเลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตด้านหลังก็สภาพเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนติดบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เราเพิ่งประมูลเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถราคาเบาๆผ่อนสบายๆอยู่ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ Mazda 2 นะคะ Elegance นะคะ 1.5 Spirit นะ เอาใหม่ Mazda 2 Elegance 1.5 Spirit นะคะ คันนี้นะยังไม่มีเจ้าของราคาอยู่ที่ 245,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ อยู่ที่ 4,000 ปลายๆ เท่านั้นเองนะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 103 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เครื่องเดิมแท้แน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ รถที่เรานะคะ สภาพสวยๆ งามๆ ทุกคัน โครงสร้างเดิมทุกคันนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ หัวน็อตสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ โลโก้ Mazda นะคะ มีติดอยู่นะคะ มีเพียงคราบฝุ่นคราบโคลนเท่า มีเพียงคราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันแบบเรียวๆเลยนะ ชมแบบรถสภาพที่เพิ่งเข้ามานะคะ ของเราเนี่ยคือสภาพมีเพียงแค่คราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้น ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Mazda 2 Elegance 1.5 Spirit นะคะ รถปี 2012 นะคะ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 245,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ รีบจับจองกันมาได้เลยที่เบอร์ 0982609587 นะคะ โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ คันนี้ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ เรามีโปรโมชั่นส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วย ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะ มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์อีกรอบนึง 0982609587 นะคะ เบอร์ณัฐเพชรยนต์นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นัทก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ